สำหรับคลิปนี้นะครับผมพามาทดสอบเครื่องบินที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นของทางร้านนะครับจะเป็นเครื่องบินรหัส แปดศูนย์สาม เอฟ เอ็กซ์ แปดศูนย์สาม นะครับไจโรสองช่องนะครับเครื่องบินรุ่นนี้เหตุที่ขายดีเพราะหนึ่งนะครับเป็นเครื่องบินที่เป็นปีกบนความเร็วไม่สูงนะครับความแข็งแรงสูงนะครับเนื้อโฟมเป็น อี บี พี นะครับคือมันตกแล้วมันไม่พังนะครับโฟมก็จะนิ่มๆลักษณะนี้นะครับจะมีด้วยกันสามสีจะมีสีฟ้านะครับสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปทดสอบบินให้ดูว่ามันขายดีเพราะอะไร อ่ะหลังจากที่ผมปลายสัญญานะครับนี่นี่ระบบของเขาระบบไจโรนะครับเวลาเอียงซ้ายนะกันให้ สังเกตมอเตอร์นะครับเห็นไหมรอบมันจะกันให้นะครับ โอเคผมนั่งอยู่ตรงนี้แล้วผมบินไปเลย อ่ะนะฮะ เออไปหน่อยนะ อย่าหาทำนะครับถ้าบินไม่แข็งอย่าหาทำนะครับบินสูงๆนิดนึง อันนี้เราถือว่าเราเล่นบ่อยนะครับ อุ้ยร่วง <laughs>